เขี้ยวเสือตอนที่31แสนดีที่ถูกจับ มองหนึ่งคนในสี่คนนั้นลุกขึ้นแล้วเดินมาหาเขา แถมยิ้มอย่างน่าเกลียดแล้วเอาผ้ามาผูกตาไว้ ทำให้เขายิ่งรู้สึกกลัวขึ้นไปอีก ไม่รู้ว่าพวกมันกำลังทำอะไร เขาได้ยินแต่เสียง ที่พวกมันคุยกัน ว่าพ่อเลี้ยงไม่สะดวกที่จะมาที่นี่ สงสัยไม่มีอารมณ์และบรรยากาศที่นี่มันก็ไม่ได้ พวกมันพูดกันแล้วก็พากันหัวเราะ คำพูดรวมถึงการกระทำของพวกมันทั้งน่ารังเกียจและน่าขยะแขยง อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดเพราะเขาจะสู้ตาย แต่ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเขาได้ยิน มีเสียงฝีเท้าที่เข้ามาแล้วพวกมันก็ร้องด้วยความเจ็บปวด ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเขากลัวจนตัวสั่น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ได้ยินแต่เสียงร้องที่เจ็บปวดแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกตั้งหลายนัด มันเกิดอะไรขึ้นใครยิงพวกมัน เสียงที่ได้ยินเสียงปืนนั่นมันดังอยู่ใกล้ๆตัวเขา เขากลัวจนตัวสั่นตอนนี้ไม่รู้ว่า พวกที่บุกเข้ามาเป็นใครกันแน่ แต่ไม่ใช่ตำรวจแน่ เพราะไม่อย่างนั้นเขาต้องได้ยินอะไรบ้าง อย่างน้อยๆก็ต้องมีเสียงไซเรน หรือว่าเสียงวออะไรสักอย่างที่บ่งบอกว่าเป็นตำรวจหรือแม้แต่เสียงเขี้ยวแต่นี่มันเงียบมาก มีแต่เสียงพวกมันที่ห้าวๆที่เขาจำได้ดี พวกมันร้องขอชีวิต พวกนายอยากได้ตัวมันใช่ไหมเอาไปเลยเอาไปเลย แต่ปล่อยพวกเราไปเถอะปล่อยพวกเราไป ขอบใจขอบใจ เขาได้ยินแค่นั้นเสียงฝีเท้าหลายคนก็เดินออกไปจากห้อง แล้วเขาก็ถูกอุ้ม ตอนนั้นกลัวมากและดิ้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ช่วยอะไรก็ตาม แล้วใครกันที่บุกเข้ามายิงพวกมันแล้วอุ้มเขาอยู่เป็นใครกันหรือว่าจะเป็นพ่อเลี้ยงสมพร แต่พ่อเลี้ยงจะยิงพวกเดียวกันทำไม หรือคิดว่าคิดจะกำจัดคนพวกนี้ต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆคิดจะปิดปากพวกมัน เลวบริสุทธิ์จริงๆเมื่อคิดแบบนั้น ทำให้แสนดียิ่งดิ้นรน ยังไงเขาก็จะยอมแลกชีวิต ไม่ยอมเป็นเมียพ่อเลี้ยงอย่างแน่นอน เขาถูกอุ้มจนได้ยินเสียง เขาถูกวางบนเบาะนิ่มๆจากนั้นก็ได้ยินเสียงปิดประตูรถ เขายังนั่งอยู่ข้างๆและเอามือลูบไล้ไปตามเนื้อตัว แสนดีอยากจะกรีด แต่เมื่อปากถูกแก้มัด เป็นอิสระเขาก็ถูกจูบ แสนดีถึงกับน้ำตาไหล ไหลลงจากหางตาทั้งสองข้าง เขาไม่ดิ้นรนและไม่ขัดขืนอะไรอีกแล้ว เขาถูกแก้มัดและถูกเปิดตา ร้องไห้โฮแบบไม่อายใคร ทำเอาคนที่จูบ เมื่อคู่นี้ถึงกับตกใจเมื่อเขาคิดจะจูบอีกเขาจึงต้องปล่อย พลวัต แสนดีโผล่เข้าหาเขาแทนแล้วร้องไห้กับอกของเขา เสียงสะอื้นไห้ราวกับเด็กๆนายมาจริงๆด้วยนายมาช่วยฉัน แสนดี อย่าร้องนะอย่าร้องฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เจ็บตรงไหนเหรอบอกฉัน ยิ่งถามก็ยิ่งทำให้แสนดี ร้องไห้หนักเข้าไปอีก พลวัตรู้สึกกังวลไม่รู้ว่าแสนดีร้องไห้หนักขนาดนี้ ต้องเจ็บมากแน่ๆเขาจึงสั่งให้คนออกรถ แสนดีเงยหน้ามองพลวัต แสนดีอย่าร้องนะอย่าร้องเจ็บตรงไหนบอกฉันนะคนดี แสนดีส่ายหน้า แต่เขาไม่วางใจยังไงก็ต้องพาแสนดีไปโรงพยาบาลก่อน เขาไม่รู้ว่าคนที่จับแสนดีมามันต้องการอะไร รู้แต่ว่า เขาต้องเอาคืนเป็นร้อยพันเท่า อย่างโชคดีที่เขาอยู่แถวนั้นแล้วก็จำเพื่อนของแสนดีได้ เสียงร้องให้ช่วย ว่าแสนดีอยู่ในรถคันนั้น เขาจึงตามมาแบบไม่ต้องคิด รอจังหวะที่จะเข้าช่วยเพราะกลัวแสนดีจะได้รับอันตราย พอได้จังหวะเข้าช่วย มันพอดีกับที่พวกมันปิดตาแสนดีเอาไว้ มันก็ดีเลย เขาจะได้ทำอะไรแบบที่แสนดีไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขายิงพวกมันทุกคน ไม่ตายก็เหมือนตายเขาโกรธมากอยากจะฆ่าพวกมันซะด้วยซ้ำ ที่พวกมันมาแตะเนื้อต้องตัวแฟนของเขา เขาไม่ปล่อยมันอย่างแน่นอนถึงแม้มันจะร้องขอชีวิต เขาก็ไว้ชีวิตมัน แต่พวกมัน ไม่มีโอกาสที่จะทำร้ายใครได้อีกแล้ว พวกมันต้องตายในคุกเท่านั้น ทางเที่ยวและเสือกันกวีและพีเอ็มที่ตาม สมพรพ่อเลี้ยงมาพวกเขา รอดูสถานการณ์เพราะเขายังไม่เห็นแสนดียังไม่มั่นใจว่าแสนดีอยู่ไหนความปลอดภัยของแสนดีเป็นที่หนึ่งแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับสมพรแน่ แต่เมื่อเขี้ยว รับสาย จากพลวัต เมื่อรู้ว่าแสนดีปลอดภัยเขี้ยวจึงไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นเขี้ยวจะทำอะไร ดูต้นทางเอาไว้ฉันจะเข้าไปจัดการมันเอง งั้นฉันไปด้วย มันไม่ยากเลยที่จะเข้าไปในห้องของพ่อเลี้ยงโรงแรมชื่อดัง เพราะมีเสือ กับกันกวีอยู่ สองคนดูต้นทางและมองหน้ากัน จะดีเหรอเขี้ยวเข้าไปแล้ว ไม่มีอะไรหรอกหายห่วงได้ห่วงแต่พ่อเลี้ยงนั่นแหละ เสือ แต่ว่า มันเกิดขึ้นอะไรกันแน่แล้วแสนดีล่ะเรายังไม่เจอแสนดีเลยนะ แสนดีอ่ะปลอดภัยแล้วจริงเหรอจริงสิ กันกวีดีใจมากแต่เสียใจที่เขาไม่ได้ช่วยอะไรแสนดีได้เลยแล้วใครกันที่ช่วยแสนดีตำรวจอย่างนั้นเหรอ ขนาดพวกเขา ตามพ่อเลี้ยงสมพรมาก็ยังไม่รู้ว่าแสนดีอยู่ที่ไหน แล้วใครกันที่เก่งขนาดนั้นไปช่วยแสนดีได้ทัน ใครกันนะ พ่อเลี้ยงสมพร อาบน้ำอย่างสบายใจในห้องน้ำเพื่อรอแสนดี คืนนี้เขาจะมีความสุขกับแสนดี เขาหวังมานาน และคิดว่า แสนดีเป็นของเขาเมื่อไหร่ไอ้เขี้ยวมันก็หมดฤทธิ์เมื่อนั้น แต่พอเขาออกจากห้องน้ำเท่านั้นแหละ ก็ถูกถีบจนกระเด็น แรงถีบเขายังจำมันได้ดี จากนั้นก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรมันนัวไปหมดและภาพก็ตัดไป เสือกับกันกวีเข้าไปในห้อง เห็นภาพของพ่อเลี้ยงสมพรก็ถึงกับตกใจ สภาพของพ่อเลี้ยงยับเยินหน้าตาแทบจำเขาเดิมไม่ได้ บวมปูดปากแตกเลือดอาบเต็มหน้าเขาจ้องมอง ทั้งเขี้ยวแล้วก็PM กันกวีเชื่อนะถ้าจะเป็นน้ำมือของเขี้ยว แต่PM นี่สิเขาไม่แน่ใจ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ถ้างั้นฉันจะได้โทรตามรถพยาบาล ดี เชิญนักข่าวมาด้วย PM พูดต่อจากเขี้ยวแล้วก็หันไปซัดพ่อเลี้ยงสมพรอีกสองฟากทำให้กันกวี ดึงตัวเอาไว้พอแล้วเดี๋ยวเขาก็ตายหรอก แหมก็มันน่าเจ็บใจนี่พี่กัน กันกวีถึงกับส่ายหน้าและลากPMออกไป เจ้าอย่างนี้แน่นะเขี้ยว ใช่ อย่าทำแบบนั้นเลยนะทำไมเล่า แม่เขี้ยวรู้จะเสียใจนะสิ มันก็จริงอะแหละ แต่ว่าคนอย่างเงี้ยมันก็ต้อง สั่งสอนกันบ้างอะ กระทืบแค่นี้มันไม่หลาบจำหรอก ฉันมีวิธี ทำยังไง เขี้ยวถึงกับทึ่ง กับวิธีของเสือโดยการเรียกเด็กเอ็นมาคนหนึ่งมีภาพว่าปิว ที่ถูกถ่ายกับพ่อเลี้ยงถึงมองเห็นหน้าไม่ชัดแค่ข้างหลังก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร เพราะสภาพใบหน้า มันถูกซ้อม จนจำรูปเดิมไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเพราะเขามีวิธียิ่งกว่านั้น ใช้อำนาจตรงแวดวงธุรกิจที่เขามี ขวางธุรกิจของสมพรทั้งหมด แล้วก็ปล่อยภาพหลุดของสมพร ที่เปลือยเปล่ากับเด็กหนุ่มถึงแม้จะเห็นหน้าไม่ชัดเพราะสภาพหน้าตอนนี้ มันผิดรูปเดิมไปมากต่อให้ทัดหน้าจะชัดมันก็จำไม่ได้ ฉันไม่น่าซัดหน้ามันเลยเนี่ย ไม่อย่างนั้นน่ะ คงสนุกกว่านี้อีกแค่นี้ก็สนุกพอแล้ว สร้อยที่คอนั่นมันก็เป็นแบบเดียวกัน คงไม่มีใครใส่สร้อยแบบนั้นหรอก จริงด้วย จี้เพชรราคาแพง และอาจจะมีเม็ดเดียว ในโลกหรือไม่ก็หายากมากๆจะมีใครสักกี่คน ที่มีจี้เพชรแบบนี้ ถึงมีมันก็น้อยมากและหลายคนที่สนิทกับสมพร ก็น่าจะรู้ว่าสร้อยนี้เป็นของเขา ภาพหลุดจากเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่เสือ จ้างมานั้นมันใช้ได้เลยทีเดียว เมื่อปล่อยว่อนในเน็ต มันก็คงไม่ยาก ไม่ต้องห่วง สมพรจะได้รับบทเรียนแน่เขี้ยว นายจะช่วยฉันใช่ไหมอ่ะ ใช่ ดีแล้วละ ที่นายห้ามฉันอ่ะไม่อย่างนั้น ฉันคงได้ฆ่าหมอนี่จริงๆเราไปกันเถอะเขี้ยว ก็ได้ เมื่อจัดการเรื่องภาพเรียบร้อยแล้ว ด้วยฝีมือของตนเอง สมพรยังนอนไม่รู้สติ แต่ก็มีรถพยาบาลเข้ามาช่วย ตอนนี้ภาพยังไม่ถูกปล่อยจนกว่าสมพรจะหาย เคียวเอง เข้าใจดีว่าเสือเป็นห่วงความรู้สึกของแม่มาก ภาพหลุดพวกนั้นอาจจะป้องกันได้ ถ้าแม่ไม่เห็น แต่ถ้าเป็นข่าวแล้วก็ แม่ต้องรู้แน่ แล้วสภาพจิตใจ และร่างกายของแม่ตอนนี้คงรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ความใจร้อนของเขี้ยวก็ปล่อยภาพหลุดของพ่อเลี้ยงเพียงคนเดียว เพราะไม่อยากทำให้บุคคลที่สามต้องเดือดร้อน คือเด็ก เอ็นคนนั้นที่เสือเรียกเข้ามาเจ้าอย่างนี้แน่นะ ปล่อยไปเลย ยิ่งข้างๆแล้วออกมาพูดอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยยิ่งดี ตามใจ ถ้าอย่างนั้น เรากลับไปดูแสนดีกันเถอะ เคียวพยักหน้า กันกวีที่ล่วงหน้ามาก่อนพอเห็นแสนดีก็แทรกตัวเข้าไป ทำให้พลวัตถึงกับกระเด็นออกมาแสนดีเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงไม่เป็นไรใช่ไหม ครับ คุณกันผมไม่เป็นอะไร ไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นฝีมือของคุณสมพร ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แสนดีของฉัน คุณพลวัต ใช่ผมเองคุณกัน ผมเป็นคนช่วยแสนดีเอาไว้ ขอบคุณมากนะครับที่คุณไปช่วยแสนดี ขอบคุณจริงๆถ้ามีอะไรให้ผมตอบแทนคุณได้ ผมยินดีช่วยคุณเต็มที่เลยนะครับ เพราะแสนดีเป็นคนสำคัญของผม ไม่ต้องตอบแทนอะไรผมหรอกครับ เพราะมันเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว อะไรนะครับ ผมไม่เข้าใจ แสนดีถึงกับมองหน้าของพลวัต สลับไปมาระหว่างหน้าของกันกวี เพราะพลวัตออกอาการไม่พอใจแล้วแสนดีกลัวจะมีเรื่อง พี่กันครับพี่กันช่วยโทรหาเขี้ยวหน่อยสิครับผมอยากรู้ว่าเขี้ยวอยู่ไหนแล้วตอนนี้ผมอยากจะเขี้ยวมากๆได้สิเดี๋ยวพี่โทรให้นะ ครับ กันกวีถอยออกมาเพื่อโทรหาเขี้ยว ทำให้พลวัต กลับมายืนข้างเตียงและจับมือของแสนดี ฉลาดจังนะ เดี๋ยวให้ฉันต้องหึงไม่งั้นฉันซัดหน้าหมอนั่นแน่ อย่านะอย่าทำอย่างนั้น ฉัน ไม่อยากให้มีเรื่องร้ายๆอีกแล้ว ได้ไหมพลวัต ได้ฉันไม่ทำก็ได้ แต่ ดูเจ้าหมอนั่นสิ ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย พี่กันเขาไม่รู้หรอก เราเพิ่งจะเป็นแฟนกันเมื่อวานนี้เองนะ นั่นสิ ก็ได้ ฉันจะยอมก็แล้วกันจะใจเย็นให้มาก ดีแล้ว พอกันกวีหันมาก็เห็นพลวัตยืนอยู่ข้างเตียงแทนเขาและจับไม้จับมือของแสนดี คุณพลวัต ผมว่าที่นี่คงไม่มีธุระอะไรของคุณแล้ว แล้วคุณก็คงเหนื่อย ขอบคุณนะครับ ที่รู้ดีกว่าตัวผมซะอีก งั้นผมก็ขอตัวละกัน ไปนะแสนดี ถ้าแสนดีไม่ขอร้องไว้เขาซัดหน้าไอ้หมอนี่ไปแล้ว กันกวี เหลือบมองพลวัตที่เดินออกไป พลวัต สวนกับเขี้ยวที่เดินเข้าประตูมา คุณพลวัตจะไปไหนครับ ผมจะไปพักนะครับ อย่างนั้นเหรอครับถ้างั้นเชิญเลยครับ เขี้ยวเข้าไปด้านในแต่เสือกลับเดินมาส่งพลวัต ขอบคุณคุณมากที่ช่วยแสนดี พี่ชายของเขี้ยว ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีแล้วแสนดีก็เป็นแฟนผม แฟนอย่างนั้นเหรอ ไหนว่าไปทำงานด้วยกันนี่ครับ ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองไปถามแสนดีได้เลยครับ ไม่ใช่ไม่เชื่อครับ ถ้างั้นผมขอตัว ด้วยความที่ไม่ชอบหน้าพี่ก็คิดว่าเสือจะเป็นเหมือนกัน แต่จริงๆแล้ว ก็ไม่น่าจะใช่เมื่อได้คุยกัน เสือให้พลวัต พักที่โรงแรมของเขา เหมือนแขก VIP โดยไร้ค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น ตลอดชีวิต พลวัต ได้ยินโปรโมชั่นนี้แล้ว ก็นึกขำความจริงอ่ะเขาก็รวย แต่เมื่อเขี้ยวกับเสือจะตอบแทนเขาแบบนี้แล้ว เขาก็ยินดีที่จะรับไว้ ทางเขี้ยวที่เข้ามาหาแสนดีก็โผกอดแล้วร้องไห้ เขี้ยวอ่อนแอเมื่ออยู่กับแสนดี จะร้องทำไมอย่าร้องสิเดี๋ยวฉันก็ร้องด้วยหรอก เป็นเพราะฉันทำให้แสนดีถูกทำร้าย ฉันไม่ได้เป็นไรซะหน่อยเห็นไหมล่ะ นี่เป็นไรจริงๆแน่นะ ฉันไปโรงพยาบาลมาแล้วฉันตรวจมาแล้ว พลวัต เขา ก็พูดแบบนี้แหละเหมือนเขี้ยวเลย อย่างนั้นเหรอ โชคดีจัง ที่เขาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี แล้วเขี้ยว แล้วโนอาล่ะเป็นยังไงบ้าง โนอาไม่เป็นอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเจ็บเอาการเหมือนกันน่ะ ฉันอยากเจอโนอา อย่าพึ่งเลยพักก่อนเถอะ ก็ได้ กันกวียืนยิ้มมองสองพี่น้องคุยกันมันดูน่ารักไปหมด ส่วน PM ที่เข้ามาเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกตั้งแต่กันกวี กับพลวัตเกือบจะวางมวยกันเขาได้แต่ยืนเงียบๆเพราะตอนนี้ทุกคนก็ปลอดภัย แล้วก็เดินออกไปเงียบๆเหมือนกัน เขี้ยวเหลือบเห็น พี่กันไปดู PM หน่อยสิครับ ตอนที่ผมเข้าไปในห้อง ของพ่อเลี้ยง ไอ PM มันคงจะเจ็บอะครับเจ็บตรงไหนเหรอ ผมก็ไม่รู้พี่กันช่วยไปถามมาหน่อยสิครับ ได้ เฮ้ยแล้วทำไมเห็นบอกพี่เลยเนี่ย เมื่อกันกวีเดินตาม PM ออกไปแล้วเขี้ยวก็หันมาทางแสนดีแสนดีถามถึงพ่อเลี้ยง เขี้ยวก็เล่าเป็นฉากๆว่าพ่อเลี้ยงโดนอะไรบ้างโดนหมัดโดนเข่าเต็มๆก็ใบหน้าเอาไว้พูดไม่ได้ลิ้นชา ไม่ใช่แค่เขาแต่มี PM ด้วย แสนดีอยากจะสงสารนะ แต่มันสงสารไม่ลงจริงๆ เพราะถ้า พลวัตไม่ช่วยเขา เขี้ยวไม่ตามไปสั่งสอนพ่อเลี้ยง เขาคงไม่เข็ดหลาบ แล้วต่อไปเขาก็จะทำแบบนี้อีก สักวันหนึ่ง พ่อเลี้ยง ก็จะทำลายเขาจนได้ ดีแล้วล่ะ มันไม่จบแค่นั้นหรอกแสนดี อะไรอีก ฉันก็ปล่อยภาพหลุด ของพ่อเลี้ยงด้วย ภาพหลุด ใช่ ก็จับแก้ผ้าแล้วก็ถ่ายรูปป่านนี้คงว่อนเน็ตไปแล้วอะ เขี้ยว ถ้าแม่เห็นเขาล่ะ ไม่มีทางหรอก แม่ไม่เล่นโซเชียลลืมแล้วเหรอ มันก็จริง ถ้าแบบนั้นธุรกิจของพ่อเลี้ยงสมพรนี่ก็ หมดความน่าเชื่อถือแล้วล่ะ คนอย่างเงี้ยต้องเอาให้หนัก หนักจริงเพราะมีข่าวลือที่ปล่อยมาด้วยว่าพ่อเลี้ยงสมพรมั่วเด็กหนุ่ม